สวัสดีครับพี่ปั้นคนเดิมนะครับ วันนี้จะมาสอน inverse function ของตรีโกณหรือว่า arc นั่นเองนะ น่าจะเป็น อี พี สิบสี่ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่เด็กหลายคนแบบพอเจอในตรีโกณแล้วแบบ arc ร้อง arc ตามชื่อมาเลยแล้วแบบคืออะไรวะ จริง ๆ มันง่ายมาก มันคือฟังก์ชัน inverse เนาะแต่ก่อนอื่นที่จะเริ่มลุยอันนี้ขอร้องน้องๆอาจจะต้องทบทวนวงกลมหนึ่งหน่วยกันนิดนึง ต้องรู้จัก sin cos tan กันนิดนึงเนาะบางคนแบบพี่ปั้น sin คืออะไรกดปิดคลิปนี้นะลูกกลับไปเรียนแบบวงกลมหนึ่งหน่วยเลยก่อน อันนี้คือแบบสำหรับเรียนมาแล้วเบื้องต้นนิดนึงแล้วแบบอยากจะรู้ว่า arc คืออะไรเนาะเขาจะมี arc sin arc cos arc tan arc cosec arcsec arc cot ครบเลย และจริงๆเนี่ยมันสามารถเขียนแทนนี้ได้อย่างเช่น sin arc sin เนี่ย arc sin b เงี้ยมันสามารถเขียนแทนเป็น sin กำลังลบหนึ่งแล้วก็ b ได้เนาะเออประมาณนี้เนาะซึ่งจริง arc sin arc cos arc tan เนี่ยนะมันก็จะเป็น inverse function ปกติถ้าเราเจอ sin a มีค่าเท่ากับ b มันคือ arc sin b มีค่าเท่ากับ a อย่างนี้เลยอ่ะเริ่มต้นก่อนจำได้ไหมว่าพายมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเดี๋ยวพี่ลองยกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่นสมมติน้องไปเจอ arc sin root สามส่วนสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอางี้เด็กๆจำได้ไหมว่า sin อะไรได้ root สามส่วนสองเราก็มานั่งคิดใช่ไหมอย่างนี้นะสามสิบ สี่ ห้า หกสิบอย่างนี้เนาะสามสิบ สี่ ห้า หกสิบ sin root สามส่วนสอง root นิ้วสามสองอ๋อมันคือ sin เลยลูก sin หกสิบเอาจริงๆเนี่ยมันคือ sin หกสิบองศาหรือจะเรียกว่า sin พายส่วนสามเนาะพายส่วนสามก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนสามเนาะจะเท่ากับ root สามส่วนสองเพราะฉะนั้นในทางกลับกันลูก arc sin root สามส่วนสองก็เท่ากับหกสิบองศาหรือจะเรียกว่าพายส่วนสามแค่นั้นเองเอาจริงนะเว้ยมันมีค่าแค่แบบว่ามาสลับที่กันนะปกติ sin something เนี่ยมันจะมีค่าค่าหนึ่งไหมแต่ arc sin เนี่ยจะเป็น arc sin แล้วค่าของตัวนั้นแล้วคำตอบออกมาเป็นมุมทั้งอันนี้มันคือมุมลูกแต่มีข้อแม้นะต้องเขียนในรูปเรเดียนเท่านั้นนะย้ำนะดอกจันเลยนะต้องเขียนในรูปเรเดียนเท่านั้นอ่ะเขียนว่าเขียนในรูปพายก็ได้เขียนอย่างเงี้ยพายเท่านั้นจะอะไรพายเท่าโน้นพายเท่านี้พายว่าไปบังคับเลยนะลูกอันนี้บังคับเลยนะแต่ว่าเวลาทดเองเนี่ยเราจะคิดเป็นองศาก็ได้เงี้ยก็เอ้ยหกสิบองศาเนาะอาจจะเขียนแอบทดหกสิบองศาแต่เวลาเขียนตอบครูต้องตอบเป็นพายเท่านั้นนะมันคือการซันลี่ทับอะสลับที่ <laughs> มุกอะไรเนี่ยอ่ะเป็นอาการ arc ตรีโกณของกูไม่ได้ arc ที่เนื้อหาละกู arc ที่มุกมึงเนี่ยแหละนะอ่ะคือการสลับกันแค่นั้นเองหรือสมมติ tan เนี่ยน้องจะจำได้ว่าปกติ tan สี่สิบห้าองศาใช่ปะ tan สี่สิบห้าองศาเนี่ยเท่ากับหนึ่งจริงไหมซึ่งสี่สิบห้าองศาจริงๆก็สามารถเขียนเป็นพายส่วนสี่ถูกไหมกลับกันแปลว่า arc tan หนึ่งเท่ากับพายส่วนสี่จริงไหมอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแค่นั้นเองถูกปะคือ tan สี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งอ๋อสี่สิบห้าองศาหรือ tan พายส่วนสี่ได้หนึ่งเพราะว่า arc tan หนึ่งได้พายส่วนสี่จบคือเวลาน้องทำนะเว้ยมันคือแค่แบบว่าหาให้เจอว่าแทนอะไรได้ตัวเนี้ยแค่นั้นเองลูกจริงๆแค่นั้นเองแต่ปัญหาเกิดขึ้นคืออะไรวะพี่ปั้น คือเอาจริงๆเนี่ยนะ arc sin root สามส่วนสองนี่นะปกติเนี่ยถ้าเกิดหนูเรียนวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยหนูจะคุ้นๆว่า ฟืบ นี่นะมันไม่เอาไม่กลมไว้แป๊บนึงนะอาจจะประปะตะปะ จะกลมแล้ว จะโกได้แล้วแป๊บนึงนะขอขอพี่วาดหน่อย มันจะนานตอนวาดนี่แหละอือแล้วก็จะประจะประเฮ้ย นี่สวยงามปกติเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอ copy ไว้ก่อนจะได้สามรูปไม่ต้องมานั่งเหนื่อยเหนื่อยวาดหลายอันปกติไซน์ที่มันได้รู้สามส่วนสองเนี่ย เราจะรู้ว่าไซน์คือค่า y มันจะเป็นอย่างนี้ป่ะ เจ็บหกสิบองศาถูกไหม หกสิบองศาหรือจะเรียกว่าพายส่วนสามเนาะเอออย่าลืมนะย้ำอีกรอบนะเวลาเขียนตอบ arc ให้เขียนในรูปพายเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ฟืบเนี่ย ตรงนี้จะเป็นมุมเท่าไหร่รู้ป่ะตรงนี้กวาดขึ้นหกสิบตรงนี้ก็กวาดขึ้นหกสิบเนี่ย จะบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันก็เป็นมุมหนึ่งร้อยยี่สิบนี่หว่าพี่ปั้น ไซน์มันก็มีค่าเท่ากันนี่พี่ ผิดตรงไหนพี่ทำไมตอบหนึ่งร้อยยี่สิบองศาไม่ได้ทำไมตอบอะไรนะสองพายส่วนสามไม่ได้ทำไมอะพี่ เขามีกติกาอยู่ว่าจริงๆปกติฟังก์ชันเนี่ยลูก มันจะต้อง หนึ่ง x จับคู่กับ หนึ่ง y ถูกไหมน้องจำได้ไหมหลักการฟังก์ชันเนี่ยนะ x ตัวเดียวจับคู่ y สองตัวไม่ได้ เช่นอย่างเงี้ย x เป็น root สามส่วนสองเราจะไม่สามารถแบบ x เป็น root สามส่วนสองนะ y เป็นพายส่วนสามหรือ x เป็น root สามส่วนสองนะ y เป็นสองพายส่วนสามอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเจ้าชู้ อาจจะเป็นชู้แต่เธอไม่รอบชอบแต่เธอไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่คือแบบห้ามจับคู่ซ้ำ x เป็นหนึ่ง y เป็นเจ็ด x เป็นหนึ่ง y เป็นแปด x เป็นหนึ่ง y เป็นเก้าไม่ได้ x เป็นหนึ่ง y เป็นอะไรได้ตัวเดียวนี่คือฟังก์ชันนะนี่คือกติกาข้อบังคับของฟังก์ชันห้ามเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีกติกาลูก กานะว่าเฮ้ยเวลาจะอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเงี้ยอยากเขียนก็เขียนไปไม่ว่ากันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคืออะไรลูก เขาจะมีข้อกำหนดว่า ถ้าเป็น arc sin ลูก arc sin นะ arc sin เนี่ยเขาจะเอาสั่งนี้ลูกจะเอาแค่คือคืออยากให้นึกภาพตามก่อน ปกติ sin เนี่ยมันจะเป็นลบหนึ่งถึงหนึ่งเนาะลบหนึ่งถึงหนึ่งใช่ป่ะปกติ sin คือ y เนาะลบหนึ่งอยู่นี่หนึ่งอยู่ข้างบนนี้เนาะ และทุกครั้งเขาจะเอา คิว หนึ่งเนี่ยยืนพื้น คิว หนึ่งคือตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลากจากบนขึ้นบนลงล่างเนี่ยมันคือโซนนี้ถูกป่ะ ถ้าเอา คิว หนึ่งยืนพื้นคือตรงนี้ลูกเนี่ยคือโซนนี้ โอเคป่ะ arc sin เป็นงี้เนาะก็คือเอาแค่ คิว หนึ่งกับ คิว สี่ หนึ่งกับสี่เท่านั้น โซนนี้ไม่เอาโซนนี้ไม่เอานี่กติกาเลยนะชอบมีเด็กมาถามว่าพี่ปานทำนี้ไม่เท่านี้ไม่ได้เลยอย่างเช่นแบบ เนี่ย arc sin หนึ่งส่วนสองเนี่ยปกติ sin เลนหนึ่งส่วนสอง sin สามสิบเป็นหนึ่งส่วนสองจริงไหมเราจะรู้ว่าอ๋อปกติ sin สามสิบ สามสิบขอเขียนว่าเป็นพายส่วนหกเนาะ เท่ากับหนึ่งส่วนสองอันนี้ก็จะตอบ พายส่วนหกเลยจบ พี่ปานสามสิบองศามันตรงนี้ก็ได้ไหมเหรอหนึ่งร้อยห้าสิบองศาก็ได้ไหมเหรอไม่เอาอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในค่าคำตอบมันไม่ได้อยู่ใน range ของ arc sin arc sin จะเป็นข้อตกลงเลยลูกว่าเนี่ยฉันขออยู่แค่ตรงนี้ ฉันขออยู่แค่ตรงนี้นะโซนนี้ไม่เอานะขอเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่าเพราะเดี๋ยวฉันฉันไม่อยากเจ้าชู้นะฉันขอรักเดียวใจเดียวเนี่ยนึกออกไหมฉันฉันมีหนึ่งส่วนสองฉันขอจับคู่กับพายส่วนหกตัวเดียวฉันไม่ขอยุ่งกับห้าพายส่วนหกฉันไม่ยุ่งอะไรประมาณนี้เนาะมันเป็นข้อจำกัดอันนี้คือ arc sin นะสงครามยังไม่จบลูกมี arc cos arc tan แป๊บนึงนะ อึ๊บ นี่ อึ๊บ นี่มาอีกตัวหนึ่งอ่ะมาดู arc cos ลูก arc cos arc cos arc cos ก็เช่นกันลูก ปกติ x เป็นหนึ่งอยู่นี่ x เป็นลบหนึ่งอยู่นี่ มันก็น่าจะกวาดฝั่งนี้หรือไม่ก็กวาดฝั่งนี้ แต่คำถามคือเอาฝั่งไหนนะ พี่จะชอบเมมว่ามันจะเอา คิว หนึ่ง ยืนพื้น คิว หนึ่ง คือพระเอก เพราะฉะนั้นมันจะกวาดข้างบนลูก ถ้ากวาดข้างล่างมันจะไม่มี คิว หนึ่ง จริงไหม มันก็เลยกลายเป็นโซนนี้ เดี๋ยวมีหลักจำให้นะ เดี๋ยวมีหลักจำให้แป๊บนึงนะ รู้ว่าน้องหลายคนแบบพี่ปั้นไม่ไหวแล้วงง อ่ะ arc cos คือตรงนี้เนาะ arc cos เนาะ ส่วน arc tan ปกติ tan คือ sin ส่วน cos จริงไหม tan คือ sin ส่วน cos เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเป็น sin ส่วน cos tan เนี่ยปกติคือ sin ส่วน cos ถูกไหมเท่ากับ sin เซตาส่วน cos เซตามันจะมีจุดบางจุดที่ cos เป็นศูนย์เช่นจุดนี้ เช่นจุดนี้จริงปะถูกไหมจำได้ไหม cos เซตาเป็นศูนย์ที่ตรงนี้เก้าสิบองศากับสองร้อยเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นคือ arc tan เนี่ยเขาเลยบอกเฮ้ยจะได้ไม่วุ่นวายเนาะอย่าไปผ่านศูนย์องศาอย่าไปผ่านพูดผิดอย่าไปผ่านเก้าสิบอย่าไปผ่านสองร้อยเจ็ดสิบเลยเดี๋ยวมีปัญหาเพราะฉะนั้น arc tan ต้องเลือกเอาระหว่างตรงนี้ หรือตรงนี้ get ปะซึ่งแน่นอนพี่เคยบอกแล้วว่ายังไงมันก็จะเอา คิว หนึ่ง ยืนพื้น คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง อย่าไปยุ่ง Q อื่นแมวฉันเอา คิว หนึ่ง นะ คิว หนึ่ง คือพระเอกมันก็เลยจะเอาแต่ คิว หนึ่ง ตรงนี้ยืนพื้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะระบายตรงนี้ฟิวปิ้ววุบปุ๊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 บแต่ว่าจะเป็นโปร่งตรงนี้ด้วยนะโปร่งตรงนี้โปร่งตรงนี้นะโอเคไหมลูกโอเคปะโปร่งตัวนี้กับโปร่งตัวนี้นะครับเย่วิธีเมมคือไงรู้ปะ sin cos tan นะ arc sin arc cos arc tan คือฮัลโหลวางฮัลโหลดูตามมือพี่นะฮัลโหลคือ arc sin วางคือ arc cos ฮัลโหลอีกทีนึงคือ arc tan ฮัลโหลวางฮัลโหล <laughs> sin cos tan เนี้ยนี่เลยฮัลโหลวางฮัลโหลจำง่ายๆลูกฮัลโหลวางฮัลโหล <laughs> โอเคพี่ใช้หลักนี้จริงๆแล้วเลยจำได้ว่ามันอยู่ตรงไหนยืนพื้นคือ คิว หนึ่ง ยืนพื้นเลยลูกเพราะฉะนั้นมุมก็จะวนอยู่แค่นี้เนาะอ่ะอย่าง arc sin เนี่ยเวลาเขียนมุมตรงเนี้ยน้องจำมุมติดลบได้ปะจริงๆตรงเนี้ยสามร้อยหกสิบถูกไหมถ้ามันวนก็นับเป็นสามร้อยหกสิบอย่างตรงนี้ก็อาจจะสามร้อยองศาอะไรว่าไปแต่ตรงนี้เขามองเป็นมุมติดลบเนาะอย่างตรงเนี้ยเวลาวัดทวนเข็มนะเขาเรียกว่าลบพายส่วนสองตรงนี้คือพายส่วนสองนี่อย่างตัวเนี้ยศูนย์ถึงพายโอเคปะแต่ตรงนี้เขาเรียกว่าลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะนี่ก็เช่นกันลูกลบพายส่วนสองพายส่วนสองโอเคนะเพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าน้องพอหาได้แล้วอ่ะคราวนี้มาเริ่มเลย arc tan root สามปกติ tan อะไรได้ root สาม tan อะไร tan อะไร tan อะไรตึงตึงตึง sin cos จะนะสามสิบสี่ห้าหกสิบ sin คือนี้ root นิ้วส่วนสอง cos คือนี้แล้วก็ tan คือแทแดนแทแดน root สามโอ้หกสิบองศาคือตอนทดเราจะเขียนหกสิบองศาไม่ว่ากันแต่ว่าตอนตอบนี่ต้องตอบไปเลยลูกพายส่วนสามนะครับโอเคปะประมาณนี้เลยเพราะเรารู้ว่า tan พายส่วนสามเท่ากับ root สามจบเย่เอวังโอเคไหมอ่ะต่อมา arc cos หนึ่ง arc cos หนึ่ง cos อะไรที่หนึ่งลูกปกติตรงนี้ป่ะ x เป็นหนึ่งถูกไหมมันคือศูนย์องศาลูกนี่ศูนย์พายหรือว่าศูนย์พายก็ได้เขียนศูนย์เฉยๆก็ได้โอเคไหมอ่ะคราวนี้ arc sin root สองส่วนสองปกติ root สองส่วนสองในลูก y เป็น root สองส่วนสองมันจะมีสี่สิบห้าองศาป่ะ กับตรงนี้ป่ะหนึ่งร้อยสามสิบห้าถ้าใครทำบ่อยๆจะรู้มันมีสี่สิบห้าตรงนี้หนึ่ง ร้อยสามสิบห้านี้หนึ่งถูกป่ะ อย่าลืมนะทวนวงกลมหนึ่งหน่วยนะอยู่ในคณิตวันละนิดนี่แหละแต่ว่า อี พี ไหนว่าจำไม่ได้แล้วว่าไปลองเปิดย้อนดูนะ ถ้าใครแบบอะไรพี่ปั้นพูดเลย sin y cos x ไม่เห็นเข้าใจเลย กลับไปดู กลับไปดูโอเคนะกลับไปดูกันนะ อ่ะคราวนี้คือเราจะรู้ว่ามันมีสี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าแต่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  arc sin บอกฉันเอาแค่ตรงนี้นะฮัลโหลไอ้นี่มันไม่เออมันอยู่นอกโทรศัพท์ฉันฉันไม่เอาฉันเอาแค่ตรงฮัลโหลโอเคปะเพราะฉะนั้นตัดทิ้งไม่แค่ bye เอาแค่สี่สิบห้าองศาหรือ พายส่วนสี่ลูกก็คือ sin พายส่วนสี่เท่ากับ root สองส่วนสองแปลว่า arc sin root สองส่วนสองคือ พายส่วนสี่แค่นั้นเอง ลองดูแบบติดลบบ้างไหมลองดูติดลบบ้างไหม สมมติน้องไม่เจอ arc cos ตกขอบปะวะ arc cos อุ้ยเออ arc cos ลบหนึ่งส่วนสอง เอปกติ x เป็นลบหนึ่งส่วนสองตรงไหนวะปกติเราจะรู้ว่า cos หกสิบเนี่ยหกสิบองศาเนี่ยคือหนึ่งส่วนสองพอดี x เป็นหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ปึ๊บตึ๊ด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 อันนี้ลบหนึ่งส่วนสองมันคือหนึ่งร้อยยี่สิบองศาลูก และไม่ได้มีอันเดียวนะมันมีตรงนี้ด้วยอิช เออมีข้างล่างด้วยนะแต่อะไรลูกแต่อะไรลูกแต่ไม่เอา ไม่เอาเอาทำไมอ่ะ มันอยู่นอก range นะ ถูกไหมอยู่นอก range เราก็ไม่แคร์นี่เพราะฉะนั้นเราแค่หนึ่งร้อยยี่สิบองศาซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเวลาตอบก็ต้องตอบเป็นเท่ากับไปลูก สองพายส่วนสามเออเมมง่ายๆพายส่วนสามคือหกสิบองศาเนาะ สองพายส่วนสามก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแค่นั้นเองจบปิ้ง สวยงามโอเคปะ นี่คือ arc sin arc cos arc tan เนาะประมาณนี้เนาะฮัลโหลวางฮัลโหลซึ่ง arc cot arc cosec arc อะไรนะมีอะไรบ้าง sec cosec cot อ่ะสามอันเนี้ยก็จะใช้หลักการค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ว่าในสสวทเนี่ยเขาไม่ได้มาพูดถึง range เนาะส่วนใหญ่มันก็ล้อไปกับ sin cos tan นี่แหละประมาณนี้เนาะ อ่ะสมมติน้องไปเจอ arc sec arc sec อ่ะเล่นๆเนาะ arc sec สมมติ สามส่วนสองเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ arc sec sec คือส่วนกลับอะไรลูก sec คือส่วนกลับอะไรเด็กชอบจำเป็น sec กับ sin sec กับ sin ตัว s เหมือนกันไม่ใช่ sec เป็นส่วนกลับ cos เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็คือเท่ากับ arc cos ลูก กับเศษกับส่วนก็คือสองส่วนสาม arc sec สามส่วนสองเพราะว่าเป็นมุมมุมหนึ่งที่ทำให้ sec มีค่าเป็นสามส่วนสองแปลว่ามุมมุมนั้นจะมีเท่ากับมีค่าเท่ากับว่าทำให้ cos เป็นสองส่วนสาม สามส่วนสองกับสองส่วนสามกับเศษกับส่วนกันไงจำได้ปะ sec กับ cos เป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันเงี้ยสมมุติไปเจอ arc cot อ่ะ arc cot ก็ได้อ่ะ arc cot เก้าส่วนสองนี่สมมุตินะแปลว่ามันจะเท่ากับ arc tan เลยลูก สองส่วนเก้า แค่นั้นเองอืม โอเคปะ อ่ะขอแถมอีกนิดนึงอยากให้น้องลองทำ สมมุติ พี่จะให้หา arc sin เลยดี ลบ root สองส่วนสองน้องตอบอะไรตอบอะไรลูก arc sin ติดลบติ๊กตอกติ๊กตอกกด pause แล้วคิดก่อนก็ได้ ไซน์ปกติสี่สิบห้าองศาคือตรงนี้ ถ้าลบลงมาตรงนี้แล้วจริงๆมันคือเท่าไหร่ลูกถ้าเทียบจริงก็คือสามร้อยสิบห้าองศาป่ะ สามร้อยสิบห้าองศาเนี่ยอย่างสามหนึ่งห้าองศาเนี่ยนะมันคือถ้าเทียบจริงเนี่ยมันคือเจ็ด คูณกับพายส่วนสี่ แต่ จะบอกว่าถ้าตอบเจ็ดพายส่วนสี่ลูกผิดอยู่ดีเพราะอะไรรู้ป่ะ คือเขากำหนดไว้แล้วว่าตรงเนี้ยมันต้องเป็นมุมที่ติดลบลูกมันเอาแค่ลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองลูกเพราะฉะนั้นมุมที่แบบ เกินพายส่วนสองเขาก็จะไม่ตอบแหละตรงเนี้ยก็จะมีค่าเท่ากับมุมติดลบเนาะถ้าดูดีๆเนี่ยจริงๆแล้วมุมมุมสามร้อยสิบห้าเนี่ยคืออยู่นี่ป่ะ เอาจริงๆนี่คือสามร้อยสิบห้าเนาะ อย่างเราสามร้อยสิบห้าองศาเนี่ยมีค่าเท่ากับลบสี่สิบห้าองศาเลยลูกเพราะมันกวาดลงมาสี่สิบห้าองศาจริงไหม เราให้ตอบว่าอะไรลูกให้ตอบว่าลบพายส่วนสี่ลูก ย้ำอีกครั้งนะเวลาตอบ arc sin arc cos arc tan ต้องตอบเป็นพายเท่านั้นแต่ว่าตอนทดน้องจะทดเป็นองศาทดไปแอบทดอย่างนี้นะเพื่อการคำนวณบวกบวกบวกลบคูณหารปุ๊บปุ๊บแปลงเป็นพาย พายคือหนึ่งร้อยแปดสิบต้องตอบเป็นเรเดียนเท่านั้นนะตอบเป็นมุมเรเดียนนะตอบเป็นมุมเรเดียนนะลูกจริงๆตอบเป็นตัวเลขก็ได้นะอย่างหนึ่งมันมีค่าเท่ากับห้าสิบเจ็ดจุดเท่าไหร่ไม่รู้คือพายเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมซึ่งจริงๆพายมันคือ สามจุดหนึ่งสี่อ่ะแปลว่าหนึ่งหน่วยอ่ะหนึ่งหน่วยเรเดียนเนี่ยมันมีค่าเท่าพี่จำไม่ได้ว่าเอาหนึ่งร้อยแปดสิบหาร สามจุดหนึ่งสี่ดิไปลองจิ้มดูสักค่าหนึ่งห้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ อ่ะเอานี้ลองมาดูว่าถ้าเจอมุมแปลกๆทำยังไง เนาะอย่างเช่นเจอ sin arc tan หนึ่งส่วนสองทำยังไงวะ คือเรามองนี้ก่อนเนาะ arc tan หนึ่งส่วนสองเนี่ยพี่อาจจะชอบมองว่า arc tan หนึ่งส่วนสองเป็น a เป็น a นะเสร็จแล้วก็จะให้ว่า tan a เนี่ย เท่ากับหนึ่งส่วนสองโหนี่ลงละเอียดเลยเนี่ย tan a เท่ากับหนึ่งส่วนสองอืมโอเคแปลว่าตัวเนี้ยถ้าเราถ้าเราให้ตัวเนี้ยเป็น a นะตัวนี้นะเหลืองๆทั้งอันนี้เป็น a นะไอ้นี่ทั้งอันก็เป็น a มันก็จะกลายเป็น sin a ประเด็นคือ พี่แทนอะไรได้หนึ่งส่วนสองวะพี่ไม่เห็นรู้จักเลยแทนอะไรได้หนึ่งส่วนสองวาดสามเหลี่ยมลูกมาหนึ่งสองสามสามเหลี่ยมมาเลยฟึบปิ้วฟึบฟึบ ปิ้วนี่เลยมาเลย แล้วเราก็ม้วนมุม A ขึ้นมาหนึ่งอ่ะแทน A นี้นะอาจจะวาดไม่สมสัดส่วนเท่าไหร่เนาะ คือให้เราสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากเลยสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยจะทำให้เราหาค่า sin cos tan ได้หาตัวเลขได้แต่จะยังระบุเครื่องหมายไม่ได้แต่ว่าเอาง่ายๆลูก ถ้า tan เนี่ยเป็นหนึ่งส่วนสองเนี่ยนะมันก็อาจจะแบบความชันหนึ่งส่วนประมาณนี้ไหม ยังไงมันก็อยู่ คิว หนึ่งอืมจริงๆสำคัญมากนะการที่ทำเนี่ยต้องรู้ว่าอยู่ quadrant ไหนเนาะอยู่ quadrant ที่หนึ่งหรือจตุภาคที่หนึ่งเนาะโอเคปะ เพราะฉะนั้นมันบวกหมดอยู่แล้วทั้ง sin ทั้ง cos ทั้ง tan จตุภาคที่หนึ่งเนี่ยบวกอยู่แล้วจตุภาคที่หนึ่งบวกหมดเลย quadrant หนึ่งบวกหมดเลยอ่ะและคราวนี้เราวาดว่า tan ได้หนึ่งส่วนสองทำยังไงลูก tan คือข้ามส่วนชิดนี่มุม A เนาะ ข้ามอยู่นี่ชิดอยู่นี่ฉากอยู่นี่จริงไหมจำได้เปล่าอันนี้ต้องไปทวนเองนะ มันจะกลายเป็นข้ามส่วนชิดเท่ากับหนึ่งส่วนสองแล้วเราก็พิทาโกรุยลูกพิทาโกรุยหาตรงนี้ อันนี้เป็น x เนาะหนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองเท่ากับ x กำลังสอง x เฉยๆก็ root ห้าสวัสดี root ห้าลูกตรงนี้ root ห้าเลยตึ้งจบแล้ว คราวนี้เราก็หา sin A ได้ยัง sin A sin A A อยู่นี่เนาะ sin คือข้ามส่วนฉากข้ามอยู่นี่ฉากอยู่นี่ ตอบได้เลยลูกหนึ่งส่วน root ห้า เนี่ยอย่างนี้เลย ถ้าเป็นข้อสอบแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้มุกอย่างเงี้ยบ่อยมาก น้องแทนเป็นมุมก่อน เป็นมุม A มุม B บางคนก็แทนเป็นเซตาหนึ่งเซตาสองเซตาสามแหล่แต้วแล้วแต่อ่ะมาลองดูอีกข้อนึง อันนี้ก็ตอบได้เลยนะ บางทีมันอาจจะ advance กว่าเดิมเป็นแบบ A บวก B ก็ต้องใช้สูตรผลบวกมุมอะไรว่าไปเนาะอ่ะคราวนี้ cos arc sin สองส่วนสามคือยังไงลูก cos arc sin สองส่วนสาม คราวนี้เราก็ต้องดู เฮ้ย งี้ เอางี้แล้วกันให้ arc sin สองส่วนสามเนี่ยเป็นตัว b กันดีไหมอืม แปลว่า sin b เท่ากับสองส่วนสามจบ สวัสดี ตรงนี้ก็จะกลายเป็น cos b ลูก ลุยเลย สามเหลี่ยมมุมเดิม อ้าว ใครอยากลองทำเองกดหยุด แล้วทำเองต่อก็ได้ อ่ะล้อเล่นน้องกดเองเนาะ <laughs> น้องกดเอง <laughs> อันนี้ sin คืออะไรลูก อยู่ในหาดไม่ใช่ sin คืออะไรลูกสองส่วนสาม sin คือข้ามส่วนฉาก ข้าม ยู ซี ฉาก ยู ซี โอเคปะจริงๆเคยสอนปะว่าใช้เลขใน root บวกกันสามคือ root เก้า สองคือ root สี่เนาะเราหา root ที่เลขข้างในบวกกันในตัวเนี้ยก็คือ root ห้าป่ะ เออถ้าบางคนยังไม่แม่นทำแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใคร เอ้ยใครแม่นแล้วทำแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครยังไม่แม่นก็สองกำลังสองบวก x กำลังสองตัวนี้เป็น x แล้วกัน เท่ากับสามกำลังสอง x กำลังสองก็เท่ากับเก้าลบสี่ก็เหลือห้าเนาะ x ก็เป็น root ห้าอย่างเงี้ย อันนี้แอบทดเนาะ อันนี้ก็เป็น root ห้าเหมือนเดิม ไปลองทำพิทาโกรัสเองแล้วกันเนาะ root ห้า พอได้ root ห้าปุ๊บน้องจะหา cos b cos คือชิดส่วนฉากเนาะ b อยู่นี่ cos b คืออะไร cos b cos b ชิดคือ root ห้าฉากคือสามตอบเลย แค่นี้เองเนาะ อืม โอเคปะแล้วจริงๆอย่าง arc arc cos นี่นะ สามารถเขียนเป็น cos กำลังลบหนึ่งได้ลูก ย้ำอีกรอบนึงนะ กลัวลืม กลัวลืม อย่างนี้ได้เนาะ แล้วรู้ไหมว่าเวลา arc cos กับ cos เจอกัน เช่น cos arc cos x อย่างเงี้ย มันตอบ x ได้เลยนะ เพราะว่า cos กับ arc cos อะมันมันเหมือนมันจะตอบกันจนต่อกันจนหมดเลย เช่น เช่น สมมติ cos arc cos เลยดี อ่าหนึ่งส่วนสองแล้วกัน ปกติ cos อะไรได้หนึ่งส่วนสองไอ้ตัวนี้ cos อะไรได้หนึ่งส่วนสอง sin cos cos คือหนึ่งส่วนสองคือหกสิบองศาเนาะ แปลว่าตัวนี้มันก็จะกลายเป็น cos เลยลูกพายส่วนสามถูกไหม ซึ่ง cos หกสิบองศา cos อะไรได้หกสิบองศา cos หกสิบพูดผิด cos หกสิบองศาได้อะไร ก็ได้หนึ่งส่วนสอง เห็นปะออกมาตัวเดิมอ่ะ เพราะฉะนั้นวันหลังเวลาเจอ arc cos กับ cos ลูก มันสามารถที่จะหลักการมันเหมือน f f inverse x อะลูก แล้วออกมาเป็น x อะ get get ป่ะ get ป่ะ คล้ายๆกันอย่างนี้เลย จบ arc แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้นะฮะ อย่าลืมคลิปนี้สำคัญมาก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 นะ arc เนี่ย แพทสามัญอะไรเงี้ย ออกบ่อยมาก แล้วพี่ว่า ไม่ยากเกินไปอ่ะ ฝึกได้ในตรีโกณเนาะ คือถ้าเกิดน้องทวนวงกลมหนึ่งหน่วยแม่นๆนะ แล้วก็แบบวาดสามเหลี่ยมเป็นพี่ว่าจบแหละ และสำคัญคือจำสามอันนี้ให้ได้ โชคดีนะครับ ขอให้บทนี้เป็นบทที่น้องสู้กับมันไหวนะ รู้ว่ามันน่าท้อนะลูก สู้ๆ บ๊ายบาย ติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ อยากให้สอนอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ